ขอบคุณครับพี่จุก
ไปเฮียแล้ว เฮ้ยมึงจะต่อยกูทำเฮียทักนี่สัตว์ปลอมตัวอยู่
เฮ้ยจะเออดิเฮ้ยโง่
กูปลอมตัวอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย
อืม
โอ้โหเนียนมาก
วันนี้มึงไม่ไปเบอร์เหรอ
อะ
ไม่ละสองร้อยห้าสิบสองร้อยสี่สิบประมาณ ไอ้เหี้ย
รถใครวะเนี่ยยืมหน่อยละกัน
รถกูไอ้สัตว์มึงไปแล้วมึงก็
ไม่มีรถกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยทักลี่กูทำงานอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดิหืม
เอาได้พี่จุก
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยนี่หืมไอ้เหี้ยเหี้ยจริงๆนะ ทำไมไม่เอาลงเลเวลล่างเหรอ เอองงเหมือนกันว่ะ <laughs> มึงจะชนหาไอ้สัตว์ มึงจะชนทำเหี้ยอะไรล่ะ นักรีบมึงว่างน้อยสัตว์ ไอ้เหี้ยของกู ของกูยังไม่มีอยู่ไอ้สัตว์
นี่เขาเรียกเขาเรียกเป็นไงเปิดเปิดกระโปรงหน้าโชว์เครื่อง
เปิดกระโปรงเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะเปิดเชฟหน้ามึงอ่ะ มึงไม่มึงไม่ไปหาแดกลงแดกเหล้ามึงไงชีวิตมึงอ่ะ <laughs> แล้วก็แพนแล้วแพนด้ามาจากไหนมึงจะ
พี่จุก
ไม่น้อง
ไปฟาร์มเลยกับรวยสุด
แลกไหนไม่มึงไปเป็นแลกเกตก่อนเหรอค่อยไป โอ้ย เหี้ย ไอ้สัตว์ถังรีบจะทำแบบคุยอะไรเนี่ย
ลูกน้องผมเอง ลูกน้องผมเอง
ลูกน้องเหี้ยล่ะมึงเอากูมาเอาแบบเหี้ยเนี่ย
คลิป คลิปไว้ผมอันตกในรถเต็มละ
อัปเดตในของไม่มีครับมีแต่ตู้ครับ ยังยังยัง มีสัตว์
เฮ้ยมัน มาแล้วอะ
อย่าต่อยโอ้กูไม่มียาเนี่ย
ร้องอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องไม่ต้องกิบนะไม่ต้องกิบนะ
เต็มเลยฮะ
เออ <laughs> มึงทำมึงจะทำมึงจะทำเพื่ออะไร ไอ้สัตว์ มึงทำเพื่อเฮียอะไร ไอ้เฮีย มึงจะทำทำเฮียอะไรไอ้สัตว์ทางนี้ โอ้ยเฮีย แม่งเห็นกูรวยไม่ได้เลยไม่จะเอากูทุกอย่างทุกอย่างจริงนะไอ้สัตว์ เฮีย กล่องก็ไม่มีเฮีย ถ่ายรูปกูโดนไลเกอร์กระทืบดิเฮียกูโดนไลเกอร์กระทืบมาดิ มันว่างไอ้สัตว์ชีวิตเฮียไอ้เฮียทักลี่แหละไอ้สัตว์ ไม่แดกเหล้าเสือกมาปั่นคนอีกไอ้เฮีย ไม่มีจริงไงนะไม่มีจริงไอ้เหี้ย ยากล่องกูไม่มีอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยไลเกอร์อยู่ข้างในสัตว์แต่มันไม่รู้หรอกว่าเป็นกู มึงเห็นว่าไลเกอร์ผู้หญิงไงเหี้ย เหี้ยน่าเกลือ เฮ้ยมันมีเสื้ออะไรมาเมื่อกี้เสื้อปิดหน้าด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะมันจะไปใส่บ้างดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มันเกิดอะไรเนี่ยมันเกิดแพรสิบหกขวบใช่ครับ Happy Birthday ครับขอให้กินข้าวอร่อยทุกวันนะครับผมขอให้กินข้าวอิ่มนะครับ